ใครที่กำลังตามหา soft skill ทักษะที่ควรจะมีติดตัวพร้อมกับใบเซอร์ยืนยัน Future Skill อาจจะเป็นทางออกให้กับคุณได้ครับ Future Skill เป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ ที่จะทำการรวมคอร์สเรียนต่างๆเอาไว้ด้วยกัน ตั้งแต่การทำ short video วาดรูป ยันภาษา C โดย Future Skill นั้นจะมีทั้งแบบจ่ายรายปี แล้วเข้าไปเรียนอะไรก็ได้จนสมองระเบิด หรือจะเลือกซื้อเฉพาะคอร์สที่สนใจก็ได้ ใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยที่ futureskill.co หรือที่ลิงก์ด้านล่าง description และที่สำคัญ ถ้าใช้โค้ดจากทาง The Codex ก็รับส่วนลดกันไปเลยจุกๆ ทั้งแบบรายปีแล้วก็แบบคอร์สแยกเดี่ยว อย่าลืมไปสมองไหลกันนะครับ ห่างหายไปนานครับสำหรับ Mystery Flesh Pit International Park เรื่องราวของการค้นพบหลุมลึกลับขนาดใหญ่สุดแปลกประหลาดที่ภายในมันเต็มไปด้วยเลือดเนื้อ และจับพลัดจับผลูมันดันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ซะได้ ซึ่งเนื่องจากในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการพูดครอบคลุมเนื้อหาไปเกือบจะทั้งหมดแล้วครับ เพราะงั้นใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยกรุณาไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอา เพราะว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่มันทำให้ทั้งโลกตระหนักได้สักทีว่าหลุมเนื้อลึกลับแห่งนี้ มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว นั่นคือเรื่องราวไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในโศกนาฏกรรมปี 2007 ว่ากันว่าจิตใจมนุษย์นั้นมันลึกซะยิ่งกว่ามหาสมุทรครับ ความโลภก็เช่นกัน ในตอนที่ผู้คนได้ค้นพบการมีอยู่ของเจ้าหลุมยักษ์ปริศนานี้ แม้ในตอนแรก พวกเขาจะตื่นตระหนกด้วยความกลัว แต่ทว่าไม่นานนัก ความโลภมันก็ได้เข้าครอบงำอโนไดอิง ได้เปลี่ยนเจ้าหลุมเนื้อที่แสนน่าหวาดกลัวนี้ ให้เป็นเสมือนกับบ่อที่เต็มไปด้วยทองคำทรัพยากรที่พวกเขาค้นพบภายใน มันล้ำค่ามากๆ และไม่สามารถหาจากที่ไหนได้ บางส่วนได้ถูกอโนไดเปลี่ยนเป็นยารักษาครอบจักรวาลไวตัลสลาฟที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการแพทย์ หรือแม้กระทั่งพวกเขาได้ใช้ก้อนเซลล์ประสาทที่ค้นพบภายในตัว superorganism มาสร้างเป็นคอมพิวเตอร์กึ่งชีวภาพขึ้นมาครับ ซึ่งด้วยความจุที่มากกว่า 4 เทราไบต์คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันก็เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมในปี 80 เช่นเดียวกัน แต่ทว่าสิ่งที่น่ากลัวและน่าขันมากที่สุด ก็คือการที่อโนไดได้เปลี่ยนเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ให้กลายเป็น Tourist Attraction สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งด้วยผลตอบรับที่ดีเยี่ยม ต่อมามันก็ได้กลายเป็นอุทยานแห่งชาติไปในเวลาไม่นาน ในชื่อ Mystery Flesh Pit International Park Anodyne Inc. ได้ทำการสร้างศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ขึ้นมาภายในตัว Permian Basin Super Organism ครับ ที่มันต้องใช้เวลารวมกว่า 8 ปีในการสร้างมันขึ้นมา จากวัสดุที่ทนทานกรด กระจกนิรภัย รวมถึงโลหะที่ใช้ในทางการแพทย์ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกรวมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขนาดใหญ่ครับ ที่อยู่ลึกลงไปภายในตัวของสิ่งมีชีวิต ซึ่งด้วยความก้าวหน้าทันสมัย และความซับซ้อนของโครงสร้างที่ไม่สามารถหาได้ที่ไหนในโลก ศูนย์บริการท่องเที่ยวแห่งนี้ มันก็ได้กลายเป็นเสมือนกับเพชรเม็ดงามในวงการสถาปัตย์ไปในทันที นักท่องเที่ยวทุกคนต่างมีเป้าหมายในการมาเยือนที่แห่งนี้ครับ เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์การผจญภัยสุดมหัศจรรย์และความตื่นเต้นของการที่จะได้รู้สึกเหมือนโดนกินทั้งเป็น แต่ทว่าทุกอย่าง มันก็ได้เปลี่ยนไปครับ ในวันที่ 4 กรกฎาคมปี 2007 ในวันที่ 4 กรกฎาคม ช่วงเวลา 10:29 น.ไม่ได้เกิดเหตุฝนตกหนักขึ้นครับ ส่งผลทำให้ตัวอุทยานจำเป็นจะต้องทำการยกเลิกงานกิจกรรมต่างๆอย่างพวกคอนเสิร์ตหรือไม่ก็พวกงานจุดพลุดอกไม้ไฟ ที่พวกมันได้ถูกกำหนดให้จัดตั้งบนพื้นด้านบนด้วยเหตุนั้นมันเลยได้ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างไม่พอใจกันอย่างมากครับ ทางอุทยานจึงไม่มีทางเลือกและได้ตัดสินใจที่จะขยายเวลาเยี่ยมชมออกไป เป็นการชดเชยสำหรับผู้ที่ซื้อตั๋วกิจกรรมที่ได้ถูกยกเลิกโดยขยายไปหลายชั่วโมงด้วยกันครับจนถึงราวช่วงเที่ยงคืนของวัน ซึ่งมันไม่มีใครทราบเลยว่าการตัดสินใจดังกล่าว มันจะส่งผลให้เกิดความผิดพลาดขึ้นแบบลูกโซ่ที่ได้นำไปสู่หายนะ ในช่วงเวลา 2 ทุ่ม มันจะเป็นช่วงเวลาปิดทำการตามปกติของตัวอุทยานครับ แต่ด้วยมาตรการการขยายเวลาดังกล่าวเพื่อชดเชยกับความบังเอิญที่ได้เกิดขึ้น ตัวอุทยานจึงได้มีการยืดเวลาปิดออกไป ส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนกะการทำงานเกิดขึ้นเพื่อลดจำนวนพนักงานในช่วงกลางคืนที่ได้ประจำอยู่ในห้องควบคุม 3:16 น.ลูกทีมหน่วยเก็บเกี่ยวทรัพยากรที่ทำงานอยู่ในไซต์ขุดเจาะฝั่งตะวันตกได้ทำลายสถิติใหม่ครับเพื่อที่พวกเขาจะได้โบนัสสำหรับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งราว 14 นาทีถัดมา พนักงานที่ประจำอยู่ในห้องควบคุมได้ทำการเริ่มการตรวจสอบระบบโดยการรันโปรแกรมทดสอบประจำวันและได้ค้นพบกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์รีเลย์ซึ่งมันเป็นผลมาจากความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นจากอุปกรณ์ขุดเจาะและ infrastructure โครงสร้างพื้นฐานต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยว ห้องควบคุมจึงได้ทำการแจ้งความผิดพลาดนี้ไปให้กับวิศวกรที่กำลังทำหน้าที่อยู่ณขณะนั้นครับ 3:41 น.น้ำฝนที่ถูกระบายมาจากด้านบนได้เริ่มทำการก่อตัวเป็นตะกอนทรายขึ้นมาขวางกั้นทางระบายน้ำ เซ็นเซอร์ที่ตรวจจับได้จึงได้เปิดใช้งานท่อระบายน้ำสำรองโดยอัตโนมัติแต่ทว่าด้วยความผิดพลาดของอุปกรณ์รีเลย์ที่เกิดขึ้นมันจึงได้ทำให้การเปิดใช้งานท่อสำรองนี้ล้มเหลวอย่างไรก็ตามท่อฉุกเฉินจึงได้ถูกเปิดใช้งานทันทีครับ ซึ่งในตอนแรกมันเป็นไปอย่างราบรื่นแต่เพียงไม่กี่วินาทีถัดมาหลังจากนั้น สัญญาณแจ้งเตือนไม่ได้ดังขึ้นมาภายในห้องควบคุมโดยมีรายงานว่าท่อระบายน้ำฉุกเฉินหยุดทำงานหลังจากที่พบว่าตัวท่อนั้นได้ชำรุดจากความชื้นของสภาพหลุม 6 นาทีถัดมาช่างเทคนิคได้มาถึงหัวใจหลักของสถานีระบายน้ำและพบว่าตะกอนทรายมันแทบจะทับถมกันจนมิดแล้วน้ำฝนได้เริ่มทะลักเข้าสู่ตัวหลุมน้ำบริเวณที่คาดกันว่ามันน่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจส่วนหลังและเข้าสู่ช่วงถุงลมอย่างรวดเร็ว พนักงานในห้องควบคุมจึงได้ทำการถ่ายพลังงานไปที่ขดลวดไฮดรอลิกที่ใช้ยึดตัวสถานีเอาไว้โดยคาดว่าตัวหลุมมันอาจเกิดอาการสำลักได้ทุกเมื่อ 3:51 น.ช่างเทคนิคได้ทำการซ่อมแซมการผิดพลาดของตัวรีเลย์พร้อมให้ศูนย์ควบคุมทำการรีเซ็ตระบบไฟของตัวอุทยานด้วยเหตุนั้นระบบไฟฟ้าออฟไลน์อยู่ราว 45 วินาทีด้วยกันอย่างไรก็ตามมันก็ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าใดๆให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่นั่นเลยเนื่องจากตัวระบบแจ้งเตือนดังกล่าวมันได้ถูกปิดอัตโนมัติตั้งแต่เมื่อช่วง 2 ทุ่มที่แล้ว เหตุการณ์ไฟดับอย่างเฉียบพลันนี้ มันได้ทำให้แขกที่อยู่ภายในศูนย์บริการเกิดอาการตื่นตระหนกอย่างมาก ส่งผลทำให้พวกเขาไปรวมตัวกันที่ลิฟต์ ในนาทีถัดมา อาการสำลักของ superorganism ได้เกิดขึ้น เมื่อผ่านไปราว 30 วินาทีหลังจากที่ไฟได้ดับลง และส่งผลทำให้ช่วงล่างของสิ่งมีชีวิตเกิดอาการงออย่างรุนแรง และเนื่องจากโดนตัดระบบไฟฟ้า แขนไฮดรอลิกจึงไม่มีแรงมากพอ ที่จะสามารถต้านอาการงอนี้ไว้ได้ จนมันได้ทำให้เกิดความเสียหายในส่วนด้านในของโครงสร้างพื้นฐาน นาทีที่ 53 ในตอนที่ระบบไฟฟ้ากลับมาทำงานอีกครั้ง มันได้กระตุ้นทำให้ตัวไฮดรอลิกที่ support ศูนย์บริการเกิดความไม่เสถียร และเนื่องจากไม่ได้คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพผนังโดยรอบ ตัวยึด2ใน 6 ได้ขาดออกจากฐาน ส่งผลให้ศูนย์ทั้งศูนย์เอียง 20 องศาในแนวตั้ง และมันก็ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ตัวยึดงอเกินกว่า limit ที่ถูกกำหนดเอาไว้ ทำให้กระดิ่งเตือนภัยหลักได้ดังขึ้นในช่วงนาทีที่ 54 ตัวศูนย์ที่อยู่บนพื้นผิวได้รีบส่งกำลังมาช่วยเหลือในทันที เจ้าหน้าที่อุทยานต่างแยกกันไปช่วยเหลือเหล่านักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ตามทาง หรืออุโมงค์ด้านใน 4 ทุ่ม 3 นาที เมื่อการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของ superorganism ได้รวมเข้ากับปริมาณน้ำฝนที่ไหลทะลักเข้ามาจำนวนมาก มันจึงได้ทำให้หนึ่งในโครงสร้างที่มีไว้สำหรับตั้งฐานเกิดลื่นไถล ส่งผลทำให้ลิฟต์หยุดทำงานในทันที ขณะที่มีคนมากกว่า 20 คนอยู่ด้านในนั้น ในนาทีที่ 5 มีการรับรายงานว่าการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของ superorganism ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปไกลถึงดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธหรือ DFW Metroplex ซึ่งห่างจาก Permian Basin กว่า 420 ไมล์ หรือราว 675 กิโลเมตร ในนาทีถัดมา เนื่องจากการสั่นที่รุนแรงนั้น มันได้ทำให้เกิดดินเคลื่อนตัว และส่งผลทำให้ของเหลวในดินเกิดความไม่เสถียรขึ้นมา จึงได้มีการใช้ผูกยึด ดึงเจาะผนังเอาไว้ เพื่อยื้อให้ปากทางเข้ายังคงเปิดไว้อยู่ ในนาทีที่ 12 ระบบป้องกันการผิดพลาดหลักของตัวอุทยาน ได้เปิดใช้งานโดยระบบอัตโนมัติ สารประกอบมีพิษอะโคนิทีนกว่า 20,000 ลิตร ได้ถูกฉีดเข้าไปในตัวร่างของสิ่งมีชีวิตในทันที ตามเครือข่ายต่างๆที่มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วร่างที่รู้จัก แต่ทว่าสารประกอบดังกล่าวมันได้ทำให้ Permian Basin Superorganism เกิดอาการชักกระตุกอย่างรุนแรง และทำให้ตัวยึดของศูนย์นักท่องเที่ยวหลุดออกโดยสมบูรณ์ ส่งผลให้ตัวศูนย์เริ่มตกลงไปในโพรงด้านล่าง ซึ่งจากขนาดของตัวศูนย์ มันก็ได้ไปกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อโดยรอบ บีบเข้ามาหาตัวศูนย์นักท่องเที่ยว เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหลอดอาหาร ในช่วงนาทีที่ 15-16 สารละลายที่ถูกฉีดเข้าไปในตัว superorganism ได้ทำให้ตัวมันหลั่งมวลของน้ำย่อยไคมาออกมา และจากแรงกระตุกดังกล่าว มันก็ส่งผลทำให้ตัวมวลน้ำย่อยนี้ ได้เริ่มทยอยถูกดูดซึมเข้าไปด้านบน นักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างพยายามหนีอย่างไม่คิดชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มที่ติดอยู่ภายในลิฟต์ที่ได้พังออกมาและตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปด้านบน แต่แน่นอนว่าความพยายามดังกล่าวมันไม่สำเร็จ เนื่องจากฝนที่ได้กระหน่ำลงมานั้น มันได้ทำให้พื้นผิวของ superorganism ลื่นมากๆ โดยผู้คนส่วนใหญ่จะตกกลับลงไปในที่ที่เชื่อว่าเป็นกระเพาะ นาทีต่อมา ตัวมูลน้ำย่อยที่ได้ถูกดูดซึมเริ่มปรากฏให้เห็นที่พื้นผิว ผ่านน้ำพุร้อนต่างๆที่พบได้ใกล้ๆเพอร์เมียนเบซินพุ่งทะยานขึ้นฟ้าหลายร้อยเมตร ก้อนเนื้อบางส่วนที่ยังไม่ถูกย่อย ได้สร้างความเสียหายให้กับยานพาหนะจำนวนมาก 4:19 น.ไม่กี่นาทีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์การขย้อนดังกล่าว เสียงอะไรบางอย่างก็ได้ดังขึ้นมาจากปากของปล่องอุทยาน พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายออกไป ปรากฏให้เห็นถึงบางส่วนของตัว superorganism ที่ได้ทะลุผ่านชั้นดินและชั้นหินขึ้นมา ไกลออกจากตัวปากปล่องตั้งแต่ 30-120 กิโลเมตร นาทีที่ 25 มีรายงานว่ากลิ่นของน้ำย่อยที่ได้ถูกขย้อนออกมาพร้อมกับเศษชีวมวลลอยไปไกลถึงเมืองออเดซาที่อยู่ห่างออกไป 70 ไมล์ นาทีต่อมากลุ่มเจ้าหน้าที่บางส่วนได้ทยอยขนทั้งคนและพนักงานออกมาจากทางปากปล่องด้วยรถปฏิบัติงานและรถทัวร์ของทางอุทยาน นาทีที่ 27 ได้มีรายงานว่าหนึ่งในรถที่ใช้ขนพนักงานและนักท่องเที่ยวออกมานั้นถูกทับ ส่วนที่เหลือถูกดูดกลับเข้าไปในหลอดอาหาร ลงไปในส่วนที่คาดว่าใช้สำหรับการย่อย ในนาทีที่ 58 เพนทากอนได้รับอนุญาตจากทำเนียบขาวให้สามารถใช้นิวเคลียร์ได้หากจำเป็น เพื่อยับยั้งไม่ให้ Permian Basin Superorganism เข้าสู่สภาวะตื่นอย่างสมบูรณ์ 5:05 น.การติดต่อและการส่งข้อมูลถูกตัดขาดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้พังทลายอย่างสมบูรณ์ 8 นาทีถัดมา อาการกระตุกของ superorganism ได้ลดลง ส่งผลให้มีการนำทีมช่วยเหลือเข้าไปด้านในทันที 6 นาทีถัดมา ทีมช่วยเหลือพบกับนักท่องเที่ยวที่พยายามปีนขึ้นมาด้านบนด้วยตัวเอง ส่วนมากไม่รอดชีวิต ที่เหลือก็บาดเจ็บสาหัส บ้างเป็นแผลที่เกิดจากการตกจากที่สูง บ้างก็เป็นแผลที่เกิดจากการโดนกรดของสิ่งมีชีวิตย่อยไปบางส่วน ในนาทีที่ 42 มีการติดต่อทางวิทยุกับยานพาหนะของเจ้าหน้าที่ ที่ได้ติดอยู่ตรงส่วนที่ชื่อว่า Oyster Shame แต่เนื่องจากโพรงมันถูกปิด จึงไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ ส่งผลให้ยานพาหนะและคนด้านในถูกบดเสียชีวิต นาทีที่ 56 และ 58 ทีมช่วยเหลือได้รายงานว่า ยังมีอุปกรณ์บางส่วนด้านในที่สามารถใช้งานได้ รัฐบาลเท็กซัสประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างเป็นทางการ เที่ยงคืน 22 นาทีทีมช่วยเหลือได้ทำการต่อสายสื่อสารต่างๆเข้ามาในแคมป์ชั่วคราว นาทีที่ 35 มีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตจากด้านในหลุม 3 รายงาน มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 15 ราย และมีผู้ที่ถูกสิ่งมีชีวิตดังกล่าวโจมตี 7 ราย นาทีที่ 41 เจ้าหน้าที่อุทยานสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตภายในหลุมได้ ราวตี 1ของวันที่ 5 กองกำลังรักษาดินแดนของสหรัฐเริ่มทำการส่งเสบียงช่วยเหลือผู้ประสบภัย และช่วงตี 1:58 โรงพยาบาลสนามก็ได้ถูกติดตั้งเสร็จสิ้น และเริ่มช่วยเหลือผู้บาดเจ็บไปบางส่วนแล้ว ตี 2:37 นาทีเริ่มมีการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวอุทยาน โดยมีรายงานว่าโครงสร้างทั้งหมดของตัวอุทยานถูกพังเละ ในระดับที่ไม่สามารถกู้คืนหรือซ่อมแซมได้ หรือไม่ก็ในส่วนของหลุม ที่ธรณีชีววิทยาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในระดับที่เรียกได้ว่าวิกฤต ตี 3มีการประชุมทางไกลฉุกเฉินระหว่างผู้นำระดับสูงของ Android Inc. และกระทรวงมหาดไทย 12 นาทีถัดมา ระดับสูงของ Android ได้ตัดสินใจที่จะให้เฟมาสำนักจัดการภาวะฉุกเฉินกลางเข้ามาจัดการ และรวบรวมกองกำลังเฉพาะกิจเพื่อกักกัน superorganism ตี 4สื่อมวลชนได้เริ่มเข้ามามีส่วนรายงานเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ นาทีที่ 39 ช่างเทคนิคหลายคนเริ่มที่จะชะลอความเร็วของมาตรการฉุกเฉิน รวมถึงวิศวกรที่แนะนำอย่าเพิ่งเริ่มมาตรการใดๆจนกว่าทุกอย่างจะพร้อม 6:08 น.บุคลากรภาคพื้นเริ่มทำการประกอบอุปกรณ์สำหรับฉีดยาระงับประสาทเข้าสู่ตัวหลุม 9:45 มีการจัดประชุมผู้ถือหุ้นของ Anodyne 11:20 ผู้บาดเจ็บหลายคนได้หายไปจากโรงพยาบาลสนามอย่างอธิบายไม่ได้ ก่อนที่จะไปพบพวกเขาอยู่บริเวณปากทางเข้าหลุม ประมาณแล้วมี 38 คนด้วยกันที่พยายามคลานเข้าไป แม้มันจะใช้เวลามากกว่า 8 ชั่วโมงก็ตาม บ่าย 3:51 นาทีมีสัญญาณวิทยุจากรถของเจ้าหน้าที่ถูกส่งออกมา เลยมีคาดการณ์กันว่ายังคงมีคนติดอยู่ภายในนั้น จบการรายงาน เหตุการณ์หายนะที่เกิดขึ้นมา มันได้ส่งผลทำให้ตัวอุทยานแห่งชาติ Mystery Flesh Pit ได้ถูกปิดลงอย่างถาวรครับ แม้ในตอนแรกการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย มันก็ได้ทำให้พวกเขาได้รับคำชื่นชม แต่ทว่ามันก็มีบางส่วนอยู่เหมือนกันครับ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ที่ยังคงได้ปล่อยให้ Anodyne Inc. หรือในชื่อใหม่ Permian Basin Recovery and Super Organism Containment Corporation เข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์ดังกล่าวอีก นั่นก็เป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในโศกนาฏกรรมปี 2007 นะครับ จริงๆตัวรายงานเนี่ยมันมีอะไรเยอะกว่านี้มาก แต่เท่าที่ผมลองอ่านดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่เทคนิคเอามากๆครับเป็นศัพท์ทางการแพทย์จ๋าๆไปเลยที่เข้าใจได้ยาก ผมก็เลยไม่ได้นำมาด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเรื่องราวของหลุมลึกลับนี้ ก็ลองไปติดตามกันได้ครับใน mysteryfleshpitinternationalpark.com และใครที่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณซุปแดงทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ